กำนันผู้ใหญ่บ้านหลายคนผมให้เซ็นใบลาออกครับ เขาถามว่าผมผิดอะไรผมว่าท่านไม่ได้ผิดหรอกครับ แต่ท่านขาดคุณสมบัติของการจะเป็นกำนันผู้ใหญ่บ้าน เขาถามว่าขาดคุณสมบัติยังไงนะยังแข็งแรงอยู่นะครับ ผมว่าขาดท่านขาดคุณสมบัติเพราะท่านตาบอดหูหนวก คุณสมบัติข้อหนึ่งของการเป็นกำนันผู้ใหญ่บ้านนี่ มันต้องไม่เป็นคนตาบอด ไม่เป็นหูหนวกนะครับ เป็นกำนันผู้ใหญ่บ้านโอ้ยผมเขาบอกเขาตาดีตาดียังไงเขาขายข้างบ้านคุณเนี่ยคนยังไม่เห็น คุณไม่ได้ยินเหรอรอบๆหมู่บ้านของคุณนี่คนขายยามีอยู่ ผมยังรู้เลย ผมเอาชื่อให้เขา เขาก็เลยบอกเขาต่อไปนี่เขาจะไม่นานแล้วแต่งั้นเขายินดีที่จะลาออก มันต้องเป็นอย่างนั้นนะผู้ว่าราชการบางท่าน ผมย้ายจากผู้ว่ามาเป็นผู้ตรวจเลยนะครับนะเพราะว่าเขาบอกว่ายังไงเขาอยู่จังหวัดใหญ่งานทำไม่ไหวแล้วครับเรื่องเสพติดเอาบอกดีแล้ว ผมจะให้งานน้อยๆ มาเป็นผู้ตรวจเลยนะฮะก็ทุกคนก็เลยต้องทำงาน เพราะฉะนั้นความเข้มข้นของการปราบยาเสพติดเนี่ยมันต้องทำมากกว่าเรื่องอื่น เพราะมันผลประโยชน์เป็นพันล้านเป็นหมื่นล้าน มันเสี่ยงได้ ที่กลัวมากที่สุดก็คือ การจับกุมแล้วก็ยึดทรัพย์ นักการเมืองท้องถิ่นนายกอบจผมไม่บอกจังหวัดไหนครับ ผมไปจับกุม ยึดทรัพย์นะฮะคลองเตยนี่เงียบเลยช่วงนั้นน่ะร้านค้านี่เงียบเลยบ่นเลยบอกว่าเฮ้ยทำไมเงียบ เพราะผู้ค้าผู้ขายผู้เสพไม่มีครับนะต้องเอาตำรวจจดมาเฝ้าเลยคลองเตยตอนนั้น ผมจึงหวังว่า 30 มกราเนี่ยจะต้องมีอะไรใหม่ ๆ แล้วก็ทำให้ไม่มีใครมาพูดฝาผมก็พูดวันนี้เป็นครั้งสุดท้ายตามที่อดิศรพูด เพราะ <laughs> พวกเราก็คงรอดูนะครับ แล้วก็พวกเราต้องช่วยครับ เราต้องช่วยกันอย่างที่ว่าครับเรื่องยาเสพติดทุกฝ่ายต้องช่วยเป็นเรื่องที่ประชาชนเขาอยากให้เราทำนะอยากให้เราทำทันทีและต้องทำอย่างจริงจังทำด้วยหัวใจสิงห์ไม่ใช่หัวใจธรรมดาครับทำไม่จบครับเรื่องนี้ขอบคุณครับ